พบกับความบันเทิงหลากหลายทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมที่เผยแพร่ข่าวสารข้อมูลเพื่อความเข้าใจอันดีและส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อเป็นพลังสร้างสรรค์ความมั่นคงทางสังคม พบกับรายการรู้รอบบ้านรายการที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยพร้อมตอบปัญหาสายตรงกับผู้เชี่ยวชาญเรื่องบ้านตัวจริงจากวิศวกรรมสถาน พบกับอาจารย์ธนากรในรายการถามฟ้าบูชาดินรายการที่มาพร้อมกับคำแนะนำการจัดตกแต่งบ้านตามหลักของศาสตร์ฮวงจุ้ยรวมถึงการวิเคราะห์ดวงชะตาเพื่อเสริมดวงและเป็นมงคลต่อชีวิต กระเทาะเปลือกดาราแฟชั่นดาราดังสลับกับเคล็ดลับความสวยความงามตลอดจนการดูแลสุขภาพในรายการสีสันวันสดใส
ว่าจริงๆใครไปขึ้นใครขึ้น
น้องกบไปขึ้น หรือพี่กอฟมาขึ้นคอนโด กบไปขึ้น
น้องกบขึ้นคอนโดผมเหรอ
ประทับใจพี่แดนตรงไหน
หนูว่าน่าจะเป็นการที่เวลาเราทำงานร่วมกันนะคะแล้วก็เจอกันค่อนข้างบ่อยมาก
ถ้าคุณอยากรู้อยากสัมผัสกับมุมมองของอารยธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณไม่เคยพบเห็น Explore the World รายการที่จะพาคุณท่องไปในโลกกว้าง สถานที่บางแห่งสถานการณ์บางอย่างเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวหรือผู้คนทั่วไปเข้าถึงได้ด้วยความยากลำบากหรือไม่สามารถเข้าไปเยี่ยมเยียนได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตามคนเบิกทางรายการสารคดีกึ่งเรียลิตี้ที่ให้สาระความรู้ความสนุกสนานตื่นเต้นเร้าใจ พบกับรายการ QC Car รายการสนทนาในปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับรถของคุณกับวิทยากรชื่อดังที่คร่ำวอดในแวดวงยานยนต์อาจารย์วิเชียร ชัยอนงสวัสดิ์ Cinema at Home พบกับความหลากหลายของภาพยนตร์ต่างประเทศที่เรียงแถวกันมานำเสนออย่างเต็มอิ่มทุกวัน รายการทอล์กโชว์พูดคุยขุดคุยในเชิงสร้างสรรค์มีสาระในรูปแบบสนุกสนานพบกับพวกเขาได้ในรายการเมาส์มันปาก มาร่วมสนุกและฟังเพลงอินดี้เพราะๆหลากหลาย จากศิลปินมากมายกับหลากหลายอารมณ์เพลง ที่จะทำให้คุณเพลิดเพลินและสนุกไปกับเราที่ HOME CHANNEL
ฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำทำร้ายใจ
ทั้งหมดนี้คือส่วนหนึ่งเท่านั้น อย่าพลาดชมสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม HOME CHANNEL สาระดีเพื่อทุกวัย